ฮะ เฮ้ย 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 อาจูเจ้าไม่เป็นไรนะ
พี่เฉียว
ใครกล้าแตะต้องอาจูข้าจะฆ่ามัน
โอ้ยเอาไงกล้าไหม
อาจู
เฉียวฟงพลังของนางใกล้จะหมดแล้วเจ้ารีบถ่ายพลังให้นางเถอะหากว่านางหมดลมหายใจอย่าว่าแต่ข้าเลยต่อให้เทวดาก็ช่วยนางไม่ได้
พี่เฉียว ท่านอย่าสนใจข้า ถ้าท่านถ่ายทอดพลังให้กับข้าพวกเขาจะโจมตีท่าน ท่านรีบไปเถอะ ไม่งั้นเราจะไม่รอดสักคน รีบไปสิรีบไป
ในแผ่นดินนี้มีแต่ท่านหมอเสี่ยที่ช่วยเจ้าได้อาจู เจ้าจะต้องไม่เป็นไร ท่านหมอเสี่ย ตอนนี้มีแต่ท่านเท่านั้นที่ช่วยแม่นางอาจูได้เฉียวฟงยอมรับปากท่านทุกเรื่อง
ไม่เห็นจะยากเลย ขอเพียงเจ้าจัดการตัวเองหนึ่งชีวิตแลกหนึ่งชีวิต
ฮะ